สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ห้าสิบสองกันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมรบกวนเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่เวลาได้ผมได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมก็จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบแล้วถูกใจนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเท่านั้นเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผม ส่วนกติกาของทางช่องนะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมคือขั้นตอนแรกที่สุดเลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนได้เลยนะครับผมว่าสนใจที่อยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับจะมีตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งเรียงไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้าเลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับขั้นตอนถัดมานะครับผมให้พี่ๆจดจำเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับก็จะมีหมายเลขแต่ละองค์ไม่ซ้ำกันนะครับผมหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สามนะครับให้พี่ๆสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมจะมี อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับพี่ๆก็สามารถแอดเพื่อนในไลน์ตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับแจ้งว่าสนใจเช่าบูชารายการที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ที่เท่าไหร่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะจัดส่งให้พี่ๆนะครับตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระกรุฮอดนะครับผมนี่นะครับพระกรุฮอดองค์ใหญ่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดที่ได้ไปแล้วไม่จำเป็นต้องนำไปเลี่ยมแล้วนะครับผมนี่นะครับเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมใส่กรอบนะครับผมกันน้ำมาแบบนี้เลยครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเก็บผิวไว้ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระกรุฮอดนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ พระกรุฮอดนะครับผมนี่นะครับผมสวยสดงดงามครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สองแล้วนะครับผมในรายการที่สองนี่จะเป็น ชุดรวมหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่นะครับในนี้ก็จะมีเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองนะครับผมแล้วก็จะมีเศษจีวรนะครับผมเศษสายสิญจน์นะครับผมแล้วก็จะมีหมากชานหมากนะครับผมนี่นะครับอยู่ในชุดนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่สองรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับ เหรียญด้านในจะเป็นเหรียญปีหนึ่งสองนะครับพี่ๆนี่นะครับ หรือว่าเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนั่นเองนะครับผมออกที่วัดแจ้งนอกนะครับในเมืองนครราชสีมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมทั้งหมดนี้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับ ในรายการที่สามจะเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่หางพวงนะครับนิยมสุดเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับหมายเลขที่สามรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่หางพวงนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดดูแล้วชอบและถูกใจก็ให้รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมในรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับสำหรับรายการที่สี่นี้นะครับผมจะเป็นพระเหรียญนะครับผมเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสระแกปีสามหนึ่งครับผมสองห้าสามหนึ่งจังหวัดอยุธยานั่นเองนะครับพระเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่นะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาเลยนะครับผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับผมใบใหญ่ๆเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่สี่รายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่นะครับ วัดสาแกนะครับผมนี่ครับพระพรหมปัญโยนะครับผมวัดสาแกศรีอยุธยานะครับปีพศสองห้าสามหนึ่งนะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสาแกศรีอยุธยานะครับ ปีสามหนึ่งนะครับพี่ๆเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่นะครับ ได้รับรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับผมก็จะได้ใบประกาศนียบัตรนะครับผมที่ผมได้จากเจ้าของเดิมมาด้วยนะครับ นี่นะครับผมพระเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสาแกปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับจังหวัดอยุธยานะครับผมเป็นประเภทเหรียญคณาจารย์ยอดนิยมนะครับผมรายการที่หกสองหกนะครับได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับ ในรายการที่ห้านี้นะครับผมจะเป็น เหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองปีหนึ่งแปดนะครับเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมเนื้อทองแดงสวยๆเลยนะครับพี่ๆทองแดงผิวไฟเลยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผมที่ผมได้มาด้วยนะครับสำหรับรายการที่ห้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่ห้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดชมแล้วชอบและถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระที่พี่ๆได้เช่าจากทางช่องไปนะครับผมจะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอที่ได้รับชมอยู่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมในรายการที่หกนี้นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมหมายเลขที่หกนี้นะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องกำมะหยี่สีเขียวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่หกรายการนี้นะครับนี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่หกนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยครับผมแบ่งปันให้ในราคานี้เลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับจะส่งให้ฟรีเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผมสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับผมนี่นะครับอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็สอบถามกันที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับสำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผมในรายการที่แปดนี้นะครับผมนี่นะครับจะเป็นเหรียญพระ ครูวิมลคุณากรนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หรือว่าเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพระครูวิมลคุณากรนะครับหมายเลขที่แปดรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนี่ครับปีพศสองสี่หกหกนะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับราคาแบ่งปันนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับในรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับสำหรับรายการที่เก้านี่จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้สองนะครับองค์นี้ผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆสีแดงแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขที่เก้ารายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อผงใบลานนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขที่เก้าใน อี พี นี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าช้านะครับองค์ที่พี่ๆถูกใจนะครับผมอาจจะเป็นของท่านอื่นไปแล้วก็ได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมในรายการที่สิบนี้นะครับองค์นี้จะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้เนี่ยหมายเลขที่สิบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่ครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นหลังยันนะนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นหลังยันนะนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบนี้นะครับผม ขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จอยู่ในกรอบเลี่ยมนาคแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับผม อันนี้ที่ด้านหลังเป็นแบบนี้เจ้าของน่าจะเคยเลี่ยมแบบว่าเป็นกรอบนาคแต่เป็นแบบ ปิดตรงผิวหลังเลยครับไม่ได้เลี่ยมกันน้ำแบบนี้นะครับ แต่แกก็น่าจะเห็นว่ามันเอ่อ สึกกรอหรือไปแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกรอบแบบนี้นะครับผมเท่าที่ผมได้สอบถามแกมานะครับสำหรับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมอยู่ในกรอบเลี่ยมนาคแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดใน อี พี นี้นะครับพี่ๆ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับในรายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรอยู่ในกรอบเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับจะเป็นรุ่นแรกนะครับผมปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับผมนี่นะครับ รายการที่สิบสองรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ นี่นะครับผม แบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นแรกสิทธิ์ทอสร้างถวายนะครับผมปีพศสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมวัดป่าถ้ำขามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมพอดีว่าองค์นี้นะครับผมผมได้มา สององค์นะครับพี่ๆนี่นะครับแต่อันนี้เป็นองค์สุดท้ายที่ผมมีนะครับผมเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมองค์นี้ก็สวยมากๆนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับหรือว่าพระครูภาวนาภิรัตน์นั่นเองนะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับ ที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสามนี้นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสี่นี้จะเป็นพระรอดนะครับพระรอดหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระรอดนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบและถูกใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆเลี่ยมเก็บผิวมาแบบนี้เลยนะครับผมผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบห้านี้จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรายการที่สิบห้านี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผม สำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับผมในรายการที่สิบหกนี้นะครับจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับ หมายเลขที่สิบหกรายการนี้นะครับผมนี่นะครับผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับบ้านนี้จะชอบสะสมหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นพิเศษนะครับแล้วก็จะมี หลวงพ่อ เป็นหลวงปู่โต๊ะซะส่วนใหญ่นะครับพี่ๆแล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับเนาะนี่นะครับสำหรับรายการที่สิบหกนี้นะครับผมขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นปิดตาเนื้อเกสรนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับสำหรับพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็น ที่ทราบกันอยู่ว่านะครับผมเนื้อเกสรจะสร้างจำนวนที่น้อยกว่าเนื้อใบลานนะครับพี่ๆนี่นะครับ ก็จะมีความหายากกว่านะครับผมสำหรับรายการที่สิบหกรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการที่สิบหกนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนสิงเหใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอักขระว่าวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมชัดๆแบบนี้เลยนะครับเจ้าของแกเก็บไว้ดีมากๆนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับสำหรับหมายเลขที่สิบหกนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมจะเป็นองค์เล็กๆนะครับผมนี่นะครับ สังเกตดีๆจะมีเส้นเกศาของหลวงพ่ออยู่ในเนื้อขององค์พระด้วยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบแปดนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับผมแต่อันนี้จะไม่ได้ รางวัลที่หนึ่งนะครับพี่ๆพอดีว่าอันนี้ผมได้รับมาพร้อมในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหมายเลขที่สิบแปดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับผมปีสามหนึ่งนะครับวัดสาแกนะครับศรีอยุธยานะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดใน อี พี นี้แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมจะเป็นพระนาคปกนะครับผมนี่นะครับเป็นพระนาคปกองค์สี่เหลี่ยมนะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับเป็นพระหลวงปู่ทิมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูสักครู่นะครับผม นี่นะครับผม นี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะไม่ใช่นะครับผมพีพีอาจจะไม่ใช่หลวงปู่ทิมนะครับ สำหรับหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับท่านใดทราบว่าเป็นของเกจิคณาจารย์ท่านใดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้ด้วยนะครับนี่นะครับผม เลี่ยมปิดด้านหลังไว้ด้วยนะครับผมนี่ครับสวยสดงดงามครับ รายการถัดมานะครับจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมนี่นะครับ จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผมสร้างศาลาการเปรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดทหารไร่จังหวัดระยองนะครับ อันนี้นะครับผมกล่องอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพี่ๆพอดีว่า เจ้าของเดิมแกเก็บไว้ไม่ค่อยดีนะครับนี่นะครับแต่องค์พระด้านในสวยงดงามครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบ รายการนี้นะครับผมเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรบนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมอายุเก้าสิบห้าปีนะครับผมนี่ครับหลวงปู่ทิมนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ท่านใดชมและชอบและถูกใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ที่ระลึกการสร้างศาลาการประเรียนนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ สวยงดงามครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบใน อี พี นี้นะครับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับ เดินทางมาถึงรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้มีทั้งหมดยี่สิบห้ารายการเท่านั้นนะครับ ท่านใดชอบรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสังวราวิมลนะครับผมพระสังวราพิมลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โตะนะครับแผ่เมตตาปลุกเสกห้าไตรมาสเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับ หากชมแล้วชอบและถูกใจแล้วนะครับอย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหรือว่าเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับจะเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับผมอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเลยนะครับสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมในงานเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับผมเลยครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดเนื้ออัลปาก้านะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับ นี่นะครับผม แบ่งปันให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผม สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆรายการถัดมาจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับผมรายการที่ ยี่สิบสี่ นี่จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับผมหลวงหลวงพ่อทวดเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นอันปาก้ากระไหลทองนะครับหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนั่นเองนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา หกร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมในรายการสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่ครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมแต่อันนี้จะได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม รายการนี้ผมขอแบ่งปันให้ในราคา ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเท่านั้นเลยนะครับผมห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับปลุกเสกห้าไตรมาสเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอักขระด้านหลังว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพีสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา ห้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับท่านใดดูแล้วชอบและถูกใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับผมถ้ามือยังว่างอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเท่านั้นเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆและสำหรับวันนี้นะครับผมผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ